สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเร็วๆนี้คุณจะได้รับข่าวเรื่องอะไรเกี่ยวกับเขา เช็คพลังงานของเขาและคุณหน่อยนะคะ ลัคนาหรือราศีของเขานะคะ มีกัน กรกฎ เมษ สิงห์ เมษ สิงห์ โอเค ตัวเขาเป็นคนที่ มีความมั่นใจในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนฉลาด เป็นคนที่มี เขาเรียกว่า เป็นคนที่มีเสน่ห์ บุคลิกดีนะคะ แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองสูง มีอีโก้ด้วย <laughs> มีอีโก้นิดๆนะคะ มีโลกส่วนตัวสูง อาจจะดูมีความดื้อหน่อยนะ คนนี้นะ เพราะความแบบอีโก้ ความแบบเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ความแบบเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมใครนะคะ มีความขี้กังวล มีความขี้ระแวงด้วย ส่วนหนึ่ง ส่วนคุณลัคนาหรือราศีของคุณนะคะ มีเมษ มีเมษ มี มีน มีกรกฎ มีนกรกฎพิจิก ประมาณนี้ ตัวคุณก็เป็นคนที่ มีบุคลิกความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำนะคะ มีความอบอุ่น อ่อนโยน เข้าอกเข้าใจคนอื่นดี แล้วก็ มีความอดทนสูง อาจจะดู ตึงๆบ้างอะ บุคลิกภายนอกอะอาจจะดูแบบดูตึงๆ แต่จริงๆ มีความอบอุ่น มีความอ่อนโยนนะ คุณค่อนข้างจะเป็นคนใจดีเลยแหละ นะ แล้วก็ เป็นลักษณะที่เป็นห่วงเป็นใยคนอื่นอะชอบเป็นห่วงเป็นใยคนอื่น ดูแลคนอื่นดี แต่ลักษณะการดูแลของคุณอะจะเหมือนแบบ พ่อดูแลลูก แม่ดูแลลูกอะไรแบบเนี้ย คือมันมีความอบอุ่นผสมปนเข้าไปในนั้นด้วย ตัวคุณเองก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงความรู้สึก เป็นคนที่เหมือนแบบรักนะแต่ไม่แสดงออก ไม่พูดมาก ไม่พูดเยอะอะไรอย่างเงี้ย นะคะ รักอยู่ในใจลึกๆ คอย support คอยช่วยเหลือ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอะไรแบบเนี้ยเป็นต้น แต่มีความแบบจิตใจอ่อนไหวนะ ดูเหมือนจะเข้มแข็ง ดูเหมือนจะแข็งแรงนะ แต่คุณก็มีความอ่อนไหวอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าคุณก็ความอดทนสูงอะ วุฒิภาวะก็สูงด้วย พลังงานของเขาในช่วงนี้ เขาดูมีความ มุ่งมั่น ดูมีความตั้งใจ เหมือนอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต ประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวัง มีอารมณ์แบบว่า เหมือนกับโฟกัสในเรื่องของงาน ในเรื่องของความสำเร็จของชีวิต อาจจะมีความกดดันตัวเองด้วยนะคะ กดดันตัวเองเหมือนแข่งขันน่ะ แข่งขันไม่รู้ว่าแข่งขันกับใครนะ อาจจะแข่งขันกับตัวเองก็ได้นะคะ หรือไปแข่งขันกับคนอื่นโดยที่คนอื่นเองก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเขาหรอก เช่น เห็นเพื่อนเพื่อนเขามีนั่นมีนี่ เรารู้สึกว่าไม่ได้ ฉันก็ต้องมี ฉันต้องดีกว่า ฉันต้องมีให้เยอะกว่าอะไรเงี้ย ฉันต้องทำได้ดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีอาการแบบแอบแข่งขัน แล้วก็ค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัว คิดมากคิดเยอะช่วงนี้นะคะ เขาอาจจะมีความแบบมูดดี้ มีความแบบหงุดหงิดง่าย หรือฉุนเฉียวง่าย อารมณ์ไม่ค่อยดี หรือว่าอาจจะคุยน้อยหน่อย เก็บตัวเยอะหน่อยนะคะ ช่วงนี้ ส่วนคุณ คุณก็ดูแบบ เอาจริงๆคุณก็ไม่โอเค ดูแล้ว <laughs> คุณก็รู้สึกไม่โอเค คุณคิดถึงเขา คุณเป็นห่วงเขา แต่ว่าคุณก็พยายามจะแบบไม่ยุ่ง ไม่พูด ไม่ไปก้าวก่ายอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบถามว่าคุณโอเคไหมที่เป็นแบบนี้ก็ไม่โอเค คุณต้องการ สื่อสารมากกว่านี้ ต้องการให้เขาแบบเทคแคร์ดูแลเอาใจใส่ หรือว่าแบบสนใจคุณบ้างอะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่คนอื่นๆ มีคนอื่นๆเข้ามาสนใจคุณนะ หรือว่าคุณอาจจะมีแบบเพื่อนฝูง มีสังคม มีใครมากมายที่แบบอยู่ในชีวิตของคุณ แต่แบบยังไงใจคุณก็ยังต้องการคนคนเดียวอยู่ดี ยังต้องการเขาอะยังนึกถึงเขา ต่อให้จะมีคนอื่นมาทดแทนมันก็ทดแทนไม่ได้ หรือมีคนมาจีบคุณ มีคนมาสนใจคุณให้ความสำคัญกับคุณ คุณก็ยังรู้สึกว่าไม่ใช่ เพราะคุณมีคนในใจ มีเป้าหมายในใจอยู่แล้ว นั่นก็คือเขา คุณก็ได้แต่อดทนรอนะ พยายามเข้าใจเขา พยายามที่จะแบบ ใจเย็น <laughs> ไม่เรียกร้อง ไม่โวยวาย อะไรอย่างนี้ อ่ะ เร็วๆนี้คุณจะได้รับข่าวเรื่องอะไรเกี่ยวกับเขานะคะ Nine of Swords Queen of Pentacles The Moon โอ้โห เห็นไหม บอกแล้วว่าเขาอะ เครียดเรื่องงานอะ เครียดหนักมากดูดิ Ten of Wands อ่ะ Nine of Cups อีกใบหนึ่ง Oh my god Three of Swords Very soon Romantic feeling It is safe for you to love โอเค หมายความว่ายังไง เร็วๆนี้คุณจะได้รับข่าวเรื่องอะไรเกี่ยวกับเขา คุณจะได้รับรู้เรื่องความเหนื่อยยาก ความลำบากของเขา ปัญหาอะไรต่างๆของเขาอะว่าเขาเป็นอะไร คุณอาจจะกำลังสงสัยว่าทำไมอยู่ๆดูเย็นชา ทำไมอยู่ๆดูเงียบหายไป ทำไมไม่ค่อยใส่ใจคุณ ทำไมไม่ค่อยแบบให้ความสำคัญกับคุณ ไม่ค่อยคุยกับคุณเลย คุณจะได้รู้ว่า เขาเครียดเรื่องอะไร เขากำลังกังวลเรื่องอะไร เขากำลังแบบเหนื่อย กำลังหนักหนาเรื่องอะไร แล้วเขาก็จะแบบ เหมือนได้ระบายอ่ะ เขาอาจจะระบายให้คุณฟังนะคะ หรือคุณอาจจะไปเห็นอาการของเขา เห็นว่าเขาทำงานหนัก เขาเครียด หรือบางคนอาจถึงขั้นป่วย แล้วคุณก็จะได้รู้ว่าแบบโอเค ช่วงนี้ชีวิตเขาอาจจะแบบกำลังยุ่งๆ กำลังมีปัญหา กำลังแบบอยู่ในสภาวะที่ ตึงจัดอะ นะคะ แล้วก็ แต่คุณก็จะยังได้รับข่าวดีอยู่นะ ข่าวดีก็คือว่าคุณจะยังได้รู้ว่าคุณเนี่ยยังเป็นคนสำคัญของเขาอยู่ คือเขาอ่ะไม่ได้แบบหมดรักหมดใจ ไม่ได้หมางเมินคุณอะไรแบบนั้นหรอก เพียงแต่ว่าช่วงนี้เขาอาจจะแบบ มีเรื่องอื่นที่ทำให้เขาเครียด เขาก็เลยอาจจะไม่ได้อยู่ในสภาวะที่ ปกติสักเท่าไหร่ อาจจะแบบไม่ได้ขี้เล่น ไม่ได้พูดคุยอะไรกับคุณเหมือนเดิม ไม่ได้เอาใจใส่คุณเหมือนเดิม แต่ยังรักยังแคร์อยู่นะ แล้วเขาก็จะแสดงความรู้สึก หรือว่าอาจจะมีคำพูดหวานๆ คำพูดดีๆ หรือบางคนอาจจะมีโอกาสได้แบบไปเดทกัน ไปพบไปเจอกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เอาเป็นว่าในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะ คุณจะได้รู้ว่าโอเค มันไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรต้องกังวลเลยนะคะ คุณยังปลอดภัย <laughs> ความสัมพันธ์นี้ยังปลอดภัยอยู่ แล้วเขาก็ไม่ได้คิดจะทิ้ง ไม่ได้คิดจะเท เขายังแบบว่ายังรู้สึกดีกับคุณมากๆ เพียงแต่ตัวเขาตอนนี้ มันเหมือนกับอารมณ์ไม่ดีอ่ะเป็นคนที่มีปัญหามันเป็นเรื่องของปัญหาส่วนตัวของเขานะซึ่งไม่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ไม่เกี่ยวกับคุณนะคะ ตัวความสัมพันธ์หรือตัวคุณเนี่ยโอเคยังดีอยู่แล้วเร็วๆเนี้ยเขาอาจจะมีทำอะไรดีๆทำอะไรน่ารักเล็กๆน้อยๆ อย่างมาก อย่างน้อยสิอย่างน้อยอ่ะถ้าสมมุติแบบไม่ได้มาเจอกันหรือแบบไม่ได้แบบไปเดทหรือใช้เวลาร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะแบบ โทรมาหาโทรมาคุยส่งข้อความหวานๆหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือกรณีคนที่อยู่ห่างไกลกันนะคะเป็น long distance อะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะแบบว่ามี โทรหาพูดคุยซึ่งคุณจะไอ้ข้อความหรือการพูดคุยการสนทนากันจะทำให้คุณสบายใจจะทำให้คุณรู้ว่าเขายังรักคุณอยู่เขายังรู้สึกดีกับคุณอยู่เขายังเหมือนเดิมนะเขายังไม่ได้เปลี่ยนไปนะเร็วๆนี้เร็วๆนี้นะคะบางคนอาจจะแบบภายใน1วันหรือภายใน1อาทิตย์เร็วๆเลยอะนะคะไม่นานมากหรอก คุณไม่ต้องกังวลอะไรไปไม่ต้องคิดมากคิดเยอะอะไรไปแล้วก็อย่าเพิ่งคิดว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้หรือฉันจะเริ่มมองหาคนอื่นดีไหมฉันจะ move on ดีไหมอันนั้นยังเร็วไปที่จะคิดตรงนี้นะ เพราะว่าเขายังไม่ได้แบบว่า มองในเรื่องนั้นยังไม่ได้คิดที่จะทิ้งที่จะเทคุณคุณเองก็อย่าเพิ่งคิดเกินไปก่อนอย่าเพิ่งคิดไกลไปก่อนนะคะไม่มีอะไรนะ และอีกอย่างหนึ่งอะช่วงนี้จะบอกว่าคุณจะรู้ว่าคุณจะต้องระมัดระวังคำพูดคำจามากขึ้นเพราะว่าคุณจากการพูดคุยอะคุณจะจับสังเกตเขาได้ว่า เขามีความเปราะบางมากๆมีความอ่อนไหวมากๆเพราะฉะนั้นจะพูดอะไรก็อาจจะต้องระมัดระวังคำพูดนิดหนึ่ง อย่าไปสะกิดต่อมอีโก้เขาเด็ดขาดนะคะ ทำได้แค่รับฟังทำความเข้าใจโอเคฉันเข้าใจฉันอยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยฉันเอาใจช่วยนะฉันรู้ว่าคุณทำได้ต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าตัวเขาเป็นคนมีอีโก้ อย่าไปบอกว่าโอ๊ยมันยากอย่าไปทำเลยอย่าไปพยายามเลยอะไรเงี้ยโอ้โห อาจจะบ้านแตกได้นะคะเพราะมันเหมือนไปทำลายความมั่นใจเขาทำลายอีโก้ของเขาทำให้เขารู้สึกว่าทำไมเธอมองว่าฉันแบบไม่มีความสามารถอย่างนั้นหรออะไรอย่างเงี้ยอย่าไปขัดช่วงนี้น้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวางนะช่วงนี้บอกไว้ก่อน <laughs> โอเคประมาณนี้นะคะจบการอ่านไพ่แล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ